ต่อไป ท่าน พิสิฐ ลี้อาธรรมครับขอเชิญนะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายพิสิฐ ลี้อาธรรม สมาชิกรัฐสภา พรรคประชาธิปัตย์ ก่อนอื่นกระผมขอขอบคุณ ท่านรัฐมนตรีจุรินทร์ ที่ได้นำร่างความตกลงฉบับนี้นะครับ ซึ่งจะมีความตกลงกับสหภาพยุโรป สองฉบับและกับ สหราชอาณาจักรอีกหนึ่งฉบับ นะครับซึ่งก็เป็นการนำเข้ามา ในเวลาที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าอีกเพียงสามสิบวันเนี่ย การออกจาก อี ยู ของอังกฤษเนี่ยก็จะมีผลนะครับ ซึ่งการออกจาก อี ยู ของอังกฤษครั้งนี้นะครับ ได้มีการเจรจามากว่าสี่ปี นับแต่ที่ได้มีการลงประชามติไปนะครับแต่ก็ปรากฏว่า ไม่ไม่เกิดผล ใดๆ ในการมีการตกลงระหว่างกันคือระหว่างยุโรปกับทาง อังกฤษ นะครับก็ เหลือเพียงสามสิบวันเนี่ย ย่อมทำให้เกิดความโกลาหลพอสมควร ในระหว่างการค้าระหว่างประเทศ เพราะว่าผู้ที่เคยซื้อสินค้า ของอังกฤษจากยุโรปก็ดี หรือจากยุโรปที่จะซื้อจากอังกฤษก็ดีเนี่ย ก็จะไม่มีความเข้าใจหรือ มั่นใจได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะกระบวนการของระบบศุลกากรระบบการขนส่งระบบต่างๆเนี่ย มันยังไม่เคย ได้มีการเตรียมการมาก่อนนะครับเนื่องจากได้ไม่มีการตกลงกัน อังกฤษเนี่ยได้เข้ามาเป็นสมาชิกของ อี ยู เมื่อประมาณห้าสิบปีที่แล้ว นะครับในครั้งนั้นเนี่ยอังกฤษก็หวังว่า อี ยู เนี่ยจะมาช่วยทำให้สภาพเศรษฐกิจของอังกฤษเนี่ย ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับ แต่ก็ปรากฏว่าในรอบห้าสิบปีมานี้นะครับชาวอังกฤษเองก็รู้สึก มีความไม่พอใจกับ ผลที่เกิดขึ้นหลายประการด้วยกันซึ่งกระผมจะไม่เอ่ยในที่นี้ ซึ่งนำไปสู่การ ลงประชามติ เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วที่ขอให้ออกจาก การเป็นสมาชิกของ อี ยู นะครับ ครั้งนี้นะครับที่อังกฤษ จะต้องออกเนี่ยครับ แน่นอนครับ ระบบการค้าระบบการลงทุนต่างๆที่ได้เปลี่ยนแปลงไปในช่วงห้าสิบปีนี้ ก็จะต้องมีการกระทบนะครับเพราะว่า อังกฤษเมื่อตอนที่เข้าเป็นสมาชิก อี ยู เนี่ย ก็จะ หันกลับไปซื้อสินค้าในตลาดของ อี ยู โดยตลอดเนื่องจากมีกำแพงภาษี มาขวางกั้นการซื้อสินค้าของอังกฤษจากที่อื่น นะครับอย่างประเทศออสเตรเลียก็เป็นตัวอย่างประเทศหนึ่งที่ได้รับผลกระทบรุนแรงมาก จนนำไปสู่การพยายามจะรวมตัวตั้งเอเปกขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นในการที่อังกฤษจะออกจาก อี ยู ครั้งนี้นะครับ ผมก็เชื่อว่า สินค้าที่อังกฤษเคยต้องซื้อจาก อี ยู ด้วยความจำใจ เพราะว่ามีกำแพงภาษีภายนอกกั้น นะครับมีโควต้าภายนอกกั้นเขาอยู่เนี่ยเขาก็ย่อมจะต้องสามารถที่จะหาสินค้าจากที่อื่น ในตลาดโลก ในราคาที่ถูกกว่าที่จะซื้อจากภายใน อี ยู ด้วยกันเอง นะครับ อังกฤษในปีที่แล้วเนี่ยมีการนำเข้าสินค้าเกือบเกือบเจ็ดแสนล้าน แต่ปรากฏว่าซื้อจากไทยเนี่ย เพียงแค่ สามพันหกร้อย ล้าน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประชากรประชากรชาวอังกฤษเนี่ยประมาณ หกสิบหก ล้าน จุด เท่าๆกับประเทศไทย นะครับแต่การค้าระหว่างเรากับอังกฤษเนี่ยเราส่งออกเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมยังเชื่อว่าสิ่งที่ ท่านรัฐมนตรี พาณิชย์ท่านได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องของการมีการรักษาโควต้านะครับ การมีการสามารถที่จะตกลงกับ อี ยู ที่จะส่งออกได้เท่าเดิมเนี่ย เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในส่วนของที่เป็นสินค้าอาหาร แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีสินค้าอื่นอีกมากมาย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยก็ได้มีการส่งออกไป ในประเทศไม่ว่าจะเป็น อี ยู หรืออังกฤษ นะครับที่เป็นสินค้าอุตสาหกรรมจำนวนมากด้วยกัน จริงๆแล้วถ้าจะเทียบแล้วเนี่ย ส่วนที่เป็นสินค้าอาหารเนี่ย มันเป็นเพียงประมาณ ไม่ถึง สองสาม ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าที่เราส่งออกให้เขานะครับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสินค้าอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้น เมื่อโอกาสเปิด นะครับเนื่องจาก ถ้าเขาจะซื้อจากที่อื่นเนี่ย นะครับก็จะมี ความยุ่งยากพอๆกับที่ซื้อจาก อี ยู ไม่สะดวกเท่ากับอดีตเนี่ยครับผมก็เชื่อว่า โอกาสที่สินค้าไทยจะส่งออกไป อี ยู ไป อี ยู หรือไปอังกฤษเนี่ยก็น่าจะมีมากขึ้น นะครับไม่เฉพาะแต่สินค้าที่อยู่ในโควต้า หรือสินค้าที่เป็นอาหารเท่านั้นนะครับก็อยากจะเห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิกหลายท่านครับ ที่ได้เสนอแนะให้ทาง กระทรวงได้ มีการจัดทำ เอฟ ที เอ นะครับไม่เฉพาะแต่อังกฤษนะครับแต่รวมทั้งถึง อี ยู ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ มันน่าจะเกิด ถ้าใช้คำภาษาอังกฤษก็คือ trade switching effect คือเกิดการ ซื้อจากที่อื่น นะครับแทนที่จะซื้อจากที่เดิมเนื่องจากระบบภาษีหรือระบบโควต้า นะครับมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่ง เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับก็อยากจะขอสนับสนุนให้ ทางกระทรวงพาณิชย์ซึ่งมีทูต อยู่ในย่านนี้ นะครับ จำนวนมากเนี่ย ทูตพาณิชย์ท่านเหล่านี้นะครับน่าจะลอง นำข้อมูล มาให้ ผู้ประกอบการในประเทศไทยดูนะครับว่า มีโอกาสที่จะส่งออกสินค้าอื่นใด ไปยังประเทศเหล่านี้บ้างนะครับนอกจากเรื่องของสินค้าอยู่ในโควต้าเท่านั้น นะครับสินค้าที่เราอาจจะไม่ได้มีการส่งออกเลย แต่ในเมื่อมีผลทางภาษีผลทางศุลกากรเกิดขึ้นเนี่ย เราก็น่าจะมีโอกาสได้มากขึ้นหรือหากเราต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะครับมีการปรับ มาตรฐานใดๆเนี่ย ก็น่าจะจะต้องมีการดำเนินการนะครับเพื่อให้เข้าสู่มาตรฐานโลกหรือมาตรฐานของอังกฤษและของ อี ยู นะครับเพื่อที่เราจะได้สามารถที่จะได้รับประโยชน์จากการเปิดเสรีครั้งนี้เกิดขึ้นของอังกฤษครับขอขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับผมขออนุญาต